วันเวลาผ่านไปเร็ว ที่น่าเสียใจ น่าเสียดายก็คือ มันไม่ได้ผ่านไปเปล่า ผ่านแล้วผ่านเลย แต่มันเอาความแก่ให้เรา เอาความพลัดพรากให้เรา พาความตายใกล้เราเข้ามา ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เราก็ยังเผลอ เราก็ยังมัวประมาท เหมือนกับว่าเราจะไม่ตาย หรือบางคนก็เชื่อว่าตาย แต่คิดว่าตายไปแล้วคงจบหรือยังไง จึงมัวเพลิดเพลิน มัวกิน มัวเล่น มัวสนุกสนาน แข่งแย่งแข่งขัน เอารัดเอาเปรียบ กดขี่ข่มเหง ชิงดี ชิงเด่น ถ้ามันยังมีความรู้สึกอย่างนี้ ก็น่าเสียดายชีวิต ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา ประโยชน์ที่ควรจะได้มันกลับเสียไป อย่าให้ชีวิตของเราเกิดเล่น ตายเล่น อีกต่อไป ให้พากันเร่งรีบปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสี่ตอนที่ยังมีเรี่ยวแรงอยู่ ขอให้ทุกคนจงโชคดี